คุณคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างงั้นเหรอ แม้กระทั่งความรักนะ
ก็ถ้าเงินมากพอ
คุณทรงพล คุณรวยล้นฟ้าก็จริง แต่ฉันสงสารคุณ เพราะในโลกของความรัก คุณมันก็แค่ยาจกคนหนึ่ง
รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรอยู่
ฉันรู้ดิ คุณทำฉันขยะแขยง
ว่ามา มีอะไรถึงรีบอยากเจอผมนัก
พี่คะ สีหน้ากลับมาแล้ว
ซีน่าคือใคร
ก็
ลูกเคยเจอมาแล้ว หลานสาวแม่เอง มา
งั้นเลย นึกไม่เห็นออกเลย
ทรงพล แกก็อายุไม่น้อยแล้ว ก่อนพ่อแกเสียเขาห่วงเรื่องแต่งงานของแกที่สุด ฐานะทางบ้านของซีน่าก็ดี นิสัยก็ดี ถ้าลูกสองคนตกลงปลงใจกันได้ ก็ถือว่าแม่ทำหน้าที่
แม่ ผมมีคนอยากแต่งด้วยอยู่แล้ว
Click to watch the full episode.